ต้องเหยียบฉี่ฉี่
ป๊าป๊ายังไม่เคยเห็นว่าหนูปีนเองได้แล้ว เลิกเรียนค่ะ วันศุกร์แต่ยังไม่อยากกลับบ้านไปเล่นกันต่อ สวยดาว
มันคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวWAAWAจะพาไปดูต้นดอกเข็มสีขาวที่เขามาปลูก ขี่จักรยานค่ะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว Hello WAAWA
I see the flower blooming. Mommy, don't to see.
โอเคไปเข้ามา โอ้เขาบอกจะพาไปดูดอกไม้ดอกใหญ่ค่ะเนี่ย นะคะ
WAAWA ไม่ดูได้สาวก่อนจริงๆแต่ดูเด็ก ที่ถ่ายยุ่นมาจากเอาไปเยอะ
WAAWA กลัวค่ะ
เอาไปเยอะๆเข้าไปเยอะ
เออลึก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 
ๆ
ถ่ายให้แล้วค่ะเกสรลึกๆมาหรือยังนะตัวแสบของเรา No, it's right. Cross across the wooden bridge. Overacting มาก เหมือนยากลำบากเหลือเกิน